นี่เป็นการซ้อมนะคะ สวยงามค่ะ สวยงามอู้ ลุงกินน้ำขึ้นค่ะ เป็นคลิปที่ครูลีภูมิใจมากนะคะ เพราะว่ามีลุงกินน้ำค่ะ ลุงกินน้ำสีสวยงามมากนะคะ สีสวยสีสวย สีสวยมาก ตอนนี้ก็มาแล้วค่ะ อลังการมาก มันเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเห็นนะคะ เห็นเราขนลุก น้ำตาจะไหล โอ้ย สุดยอด สุดยอด
เอาฝ่าเรือไปนอนเรือฝ่าฟังเขากลุ่มกันนะครับกลุ่มปิดกันครับ129 บาทเด้อหมูแดงเอามีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับสาวน้อย
วันนี้พบดารา3คน ดารา นี่ก็เจอดาราอีกคนค่ะว้าวสวัสดีจ้า นี่ก็ดาราอีกคนนะคะ โอ้สวยงามมากลุงกินน้ำสวยงามมาก สวยสวยสวย สวยงามมากเลย พระเอกของเรานี่พระเอกของเราคืนนี้
ดนตรีทุกชิ้นทุกส่วน
<laughs> พระเอกของเราคืนนี้นะฮะ
อยากให้พี่น้องได้เบิ่งแบบมีอรรถรสจริงๆ
สวยงามสวยงาม
ทั้งการเต้นเขาด้วย
สวยงามมาก
ประกอบเพื่อความพร้อม
เพื่อความพร้อมเตรียมความพร้อมทุกอย่าง
สุดยอดนี่แสงมาแล้วค่ะแสงมาแล้ว เรื่องแสงสีไม่ต้องห่วงนะคะ สาวน้อยรำเพลินโชว์นี่สุดยอด สวยงามค่ะ สาวน้อยลำเพลินโชว์สวยงามมากค่ะวันนี้ อ้าวมาแล้วตัวเล็กโอ้ยไปดูตัวเล็กไป พ่อการชัย ตอนนี้ก็ระบบแสงสีเสียงนะคะ แล้วก็น้องโซเฟียมาแล้วค่ะ นี่เสียนุ่นก็มาเอ้ยเสียนุ่นก็เดินอยู่นะคะ เสียนุ่นก็มาพี่น้อง ว้าว โอ้ นู่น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 นะคะ บรรยากาศ
เอาฝากพี่น้องเขาจัดผลงานเพลงนี้นะครับก่อนจะเข้ากลุ่มปิดพี่น้องอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์
นี่เป็นบรรยากาศนะคะ อู้สอนุชก็มาค่ะผอมมาก สอนุชก็มานะคะ สวยมากเลย โอ้ สุดยอด เด็กหน่อยทั้งไหนคือจอยแท้ สอนุชไปเฮ็ดอีหยังมาจังจอย เห็นแล้วจ้ะเห็นแล้วสวยมากจ้าสวย พอดีเวทีเลย มันเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเห็น นี่ซอนุชซอนุชค่ะพี่น้อง ซอนุชตัวเล็กมากเลย ปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเห็นนะคะ
เดียวใจ
สอนุชเดินไปแล้วค่ะ เดินไปแล้วตัวนิดเดียว เอ้ย ตัวนิดเดียว สู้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 
ดาวคู่ฟ้า หินผาคู่โตเกียว พี่เป็นหนุ่ม นอนรุ่มแดง
ไม่เคยเห็นปรากฏการณ์นี่เนาะ เป็นหยังจะมีปรากฏการณ์นี่ เพื่อรับรู้เทวดา ขอให้ปังๆเนาะ ขนลุกเลยใช่ไหมขอให้ปังๆเด้อ แบบว่าเขาตกอยู่นู่นแต่ว่ามาขึ้นที่เรา <laughs> สุดยอด สุดยอดเลยนะคะ พี่น้องค่ะ ลุงกินน้ำค่ะ ลุงกินน้ำนะคะ เนี่ยมองขึ้นไปก็จะเห็นตอนนี้เริ่มจางแล้วนะคะ เริ่มจางแล้วมีลุงกินน้ำด้วย สวยมากนะคะ สวยงามที่สุดเลยค่ะพี่น้องค่ะ สวยงามมาก
มาเลยครับ มันเป็นไปคนละโทนเลยครับ กับเสียวหัน มอนมันออกป้องป้องแบบนี้แง่แง่แง่มันออก เสียง
พากันกินข้าว
สองครับเดี๋ยวมอนิเตอร์เดี๋ยวขึ้นไปเช็คเลย สองคน
จุ่มนี้ก็เป็นของพ่อฮักแม่ฮักของวัดศิวดลนะคะ
คือมาเบาเลยครับ เช็คเบอร์เบอร์เบอร์
ค่ะนี่พระเอกวัดตัวนี้พระเอกหยังนี่ วัดแม่นบ่ วัดศิวดลแม่นบ่
มานี่
มาจากทางไหนยาย
อัดอยู่บ่
ฮะ โอ้นาเชือก โอ้ ฉันเปิดแฟลชตัวนี้
หลุดไปเบิ่งครับ
นี่มันเปิดเองมันยาย
แจกมันหลุด โตที่บ่
ขอโทษ <laughs> มาจากอำเภอนาเชือก
บอกมา
จังหวัด มหาสารคามใกล้ๆแค่นี้เอง FC วัดศิวดล
เออมาแล้วเนี่ย
ให้กำลังใจ คนเขามักสิมากินข้าวหน้าฮ้าน
เดี๋ยว
ฮะ
ลองมานี่ครับเดี๋ยวสิเช็คเสียง
อันใดคะ
ว่าสิให้กว่าหมู่งวดนี่
เออเราปื้นเราตื้นตันใจ
เดี๋ยวเพิ่มเสียงอะไรเสียงครับ
เอาละค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นกินข้าวคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้เด้อค่ะเด้อกินข้าวนำเพิ่นแซ่บๆเด้อค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมกินข้าวแล้วบ่ยาย โอเคจ้า จ้าจ้า แล้วสิลงมันสิได้บ่